กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่อมด็อกเตอร์ Channel นะฮะ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนมาทำการรีวิว ใช่ฮะ gift card Roblox นะฮะ ซึ่งผมซื้อมาที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ ซึ่งผมซื้อมาในราคา สามร้อย บาทนะฮะ ใช่ฮะ ซึ่ง สามร้อย บาทนี้เนี่ย มันจะมีแบบว่าเงินประมาณเท่าไหร่อ่ะ ก็คือประมาณ แปดร้อยหนึ่ง บาทอ่ะ แล้วก็ได้ของแถมมาหนึ่งอย่างนั่นก็คือเออถ้าเกิดหนึ่งเดือนนี้จะมีอยู่สองอย่าง นั่นก็คือเออเป็นแบบว่าของเอออะไรก็คือของแฟชั่นของตนเองนะ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ส่วนข้างหลังอ่ะจะมีแบบนี้ โอเค วิธีเติมเนี่ยจะเป็นยังไงไปชมกัน ซึ่งเขาบอกว่าเอออะไรอ่ะ กล้องอาจจะเบลอหน่อย โฟกัสสิ โฟอืม เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เพราะว่าหนังสือมันเล็กมากๆนะฮะ หนึ่งเลยให้เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท roblox ดอท ดี อะไรนี่แหละ ผมไม่สามารถเก่งอังกฤษนะ เพราะว่าเก่งอย่างอื่นนะ สองนะฮะ ก็คือเข้าสู่ระบบหรือสร้างบัญชี ซึ่งผมมีบัญชีแล้วแหละเนาะ สาม ขูดบัตรไอ้เจ้าสิ่งนี้นะฮะ ก็คือเนี่ย ที่ปิดอยู่ตรงเนี้ย สี่ ใช้ ใช้เอการ์ด Roblox เนี่ยเพื่อได้ Robux นะ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็ดูข้างบนนี้ ไปดูข้างบนนี้นะฮะ อืม ถ้าเกิดผมใส่รหัสนี้ลงไปแล้ว วันต่อไปผมจะไม่สามารถเติมเออใส่เจ้าตัวนี้ได้เนาะ โอเค จะเป็นไงไปชมกัน โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าโปรไฟล์ของโทรศัพท์ของผมแล้วนะฮะ ซึ่งเราก็ไปเข้าเอ่อ Roblox ได้เลยนะฮะ โอเค โอเค มาถึงหน้าโปร มาถึงหน้า Roblox แล้วเราก็กดไปที่สามจุดไข่ปลาข้างล่างมุมขวามือ แล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนลงมา จนหาคำ จนหาคำว่า เอช อี แอล พี อาจจะโหลดช้านิดนึง เลื่อนลง เลื่อนลง เลื่อน จนเจอคำว่าเออตัวเนี้ย อ่าเขาบอกว่า ไม่สามารถทำดีลิฟตรงนี้ได้ ให้ไปทำที่เออะไรอ่ะ ก็คือให้ไปทำใน Google เลยนะฮะ เดี๋ยววาร์ปไปเลย เออ Google ไหนนะ โอเค มาถึงละ เราก็ไปเอออะไรอ่ะ ที่มีคำว่า gift card Roblox เนาะ gift แป๊บ โอเค เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วให้เรานั้นเลื่อนลงเลย เลื่อนลงปุ๊บก็จะเจอไอ้อันแรกเลยนะฮะ โอเค เลื่อน เลื่อนลง อ่า มันก็จะได้ ก็คือมันจะได้แบบว่าแมงมุมนูบกับเครื่องดนตรีที่ผมชอบ นั่นก็คือเปียโนแหละ นั่นแหละเนาะ อืม ต่อมาให้เรานั้นกดไปที่เอ buy a gift card นะฮะ หมุนติ้วติ้วติ้ว เดี๋ยวนะ มันใช่ไหม คงไม่นะ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้ก็มาถึงหน้าโปรไฟล์ของผมแล้วนะฮะ ซึ่งให้กดไปที่เออะไรอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปดูน้องคนหนึ่งแป๊บกัน เอ๊ะเดี๋ยวเขาไม่ โอเคไปผิด ขอตัวไป Roblox ก่อนไอ้นั่น <coughs> gift card เอ่ออืม เลื่อนเลื่อนอืมอยู่ใส่เอ่ย ใช่ ใช่ไหมเอ่ย อืมไม่ใช่ โอเคเราเข้ามาถูกทางแล้ว ให้เราให้เราเข้าไปที่ delete โอเคหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยเอาโค้ดที่แบบว่าอะไรอ่ะก็คือที่คุณได้ จากการไปซื้อมาเนี่ย เอ่ออะไรนะ ไปซื้อมาเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะโอเค นี่นะฮะอันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้เหรียญนั้นมาขูดตรงนี้ โอเค มาเดี๋ยวผมจะใช้เหรียญห้าบาทนะฮะ ในการขูด
ขูดลงไปเลยขูด
มันเป็นอะไรที่ฟิน ฟินมากในการขูดเนี่ย โอเค เมื่อเราไล่อันนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเข้าอันหนึ่งเลย ไปเข้าไอ้ที่เข้าเมื่อกี้เลยนะฮะไป โอเคฮะเราก็เข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะ เขียนเลยนะฮะกับโค้ดนะฮะซึ่งเขียนว่า เดี๋ยวผมจะเขียนนะฮะซึ่งรหัสเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะจะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะฮะ I L เดี๋ยว ขีด L X เท่าที่ดูมาเนี่ยน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะ K N U ขีด E L ขีด หก V H หก V H N โอเคนะฮะ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะฮะ เราก็กด D Dream ลงไป ลูกเต๋านะฮะ อันไหนเป็นเลขห้านะฮะ อืม เลขห้าขึ้นเนาะ อ่า ฮะ ยังผิดอยู่อีกเหรอ แป๊บหนึ่ง โอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้วเมื่อกี้นะ เสร็จเมื่อกี้เนี่ย อืม เขาให้บอกว่า เออแบบว่าให้แบบว่าหัน ให้แบบว่าอะไรอะ บวกกันอ่ะ อ่า อันนี้อันแรกจะได้ว่าสิบใช่ไหม อันนี้ก็จะได้แบบว่าห้า ก็ได้สองนะฮะ อ่า อันที่สองนะฮะ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ อันแรกเนี่ยได้ ห้าหกเจ็ดนะ อันนี้สอง อันนี้สิบ อันนี้เจ็ด อ่า อันนี้ข้างล่าง อันสุดท้ายเนี่ยก็คืออันนี้เลย เอ้า แป๊บหนึ่งขอ โอเคครับ เวลาได้เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะฮะ อ่า เราก็กดเอ่ออะไรวะ เอ่อ เราก็กดคำว่า epic my everything epic <laughs> โอเค ไหนดู Roblox อ่ะ เราดูไหนดี Open App ทำไมยังไม่ได้อ่ะ ก็ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้ อะไรเนี่ย แอป อืม อืม R อะไรนะ R I L S V V อะไรนะ อืม Thank you อ่า แล้วไงต่อ ดูกันเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ไปดู ของจริงกัน Roblox ไอ้ชาเขียว ได้จริงๆ นี่แน่เดี๋ยวตี โอเคฮะ เป็นไงบ้างฮะ สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปของช่องโอมด็อกเตอร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูเอ่อการแต่งตัวกัน ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวเดี๋ยวผมอาจจะแบบว่าตัด ไปว่าส่วนที่แบบว่าไม่ใช่ออกนะ อืม เดี๋ยว อันนี้รองเท้าหรือกางเกง อ๋อ กางเกง โอเค ได้หมวก ใส่ทับ เขาว่านะ เอ่อ ถ้าเกิดเอานี่ออกมันเหมือนกับคนหัวล้านมากกว่า อืม แล้วนี่มีไหม แว่นตา อันนี้คือ สร้อย อันนี้คืออะไรหรอ อ๋อ การเลี้ยงวัว การเลี้ยงวัวไว้บนไหล่ โอเค ไปละ บ๊ายบาย อีอี ขอบคุณมากที่เข้ามาชม ผมกลับมาเรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่กลับมาก็คือ เหนื่อยจากการทำ YouTube ด้วย แล้วก็เหนื่อยจากครอบครัวด้วย อุตส่าห์จะถ่ายแต่ไม่ได้ถ่ายแล้วเนาะ โอเค บาย